สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้เหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นใต้ร่มเย็นครับผม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ บล็อกวงเดือนหน้า หลังยันจุดนะครับผม แล้วก็จะเป็นทองแดงรมดำนะครับ ถ้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีชุบนิกเกิลแล้วก็รมดำ รมดำเนี่ยจะมีการพบเจอที่น้อยกว่านะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผม ไม่บวมไม่อ้วนนะครับ วงเดือนหน้าก็คือตรงนี้ครับ เหนือศีรษะของหลวงปู่นะครับผม เห็นไหมครับ จะมีเส้นวงเดือนนะครับผม นี่ครับ ดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับ อักขระคมชัดนะครับ มีเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม นี่ครับ ลายกนก มีเส้นเสี้ยนด้านในนะครับผม รวมถึงบริเวณซอกแขนทั้งสองข้างของหลวงปู่ด้วยนะครับ ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ด้านใน ริ้วจีวรคมชัดนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดครับผม เหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อทวดนะครับ ถ้าตะแคงดูก็จะเห็นว่ามีเส้นรัศมีเห็นไหมครับ เส้นรัศมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ทั่วเหรียญนะครับผม แล้วก็ใต้ขานะครับ ของหลวงปู่เนี่ยจะมีเส้นคู่สองเส้นคมๆนะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหน้าก็คือตรงคำว่าวัดช้างให้ครับผม ปากวอแหวนเนี่ยจะมีสองแฉกนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปากวอแหวนจะเป็นสองแฉกนะครับผม ดูลายกระหนกดูพื้นเหรียญนะครับ การสาดกระจายนะครับผม เส้นรัศมีต่างๆ เส้นเสี้ยนนะครับ อันนี้วงเดือนหน้าหลังยันจุดกันนะครับ อักขระยันบริเวณด้านบนนะครับ ตัวที่สอง เห็นไหมครับ จะมีจุดนูนคมๆ นี่ เราก็ดูความเรียบร้อยของเหรียญเหมือนเดิมนะครับ เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม เสาห้า สองห้าสองหก ตรง สองห้าสองหก เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ อ่า บล็อกนี้เลยครับ บล็อกยันจุดนะครับ ตัวหนังสือจะไหลๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยขอบปิ้นเนี่ย ตรงนี้จะชัดเจนครับ เท่าที่ผมเจอมาเนี่ย บล็อกนี้ครับ ทุกเหรียญเนี่ยจะมีตรงนี้หมดนะครับ ขีบปิ้นที่เกิดจากการตัด ใบหน้าพระอาจารย์ทิมนะครับผมคมชัดนะครับ เม็ดตากลมคมชัด บริเวณรอบๆศีรษะเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ รอบๆศีรษะของพระอาจารย์ทิมเลย นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจะมีเส้นคมๆนะครับ เส้นคมๆเนี่ยอยู่ภายในริ้วจีวรแล้วก็มาแทงที่คางของหลวงพ่อนะครับผม นะครับ มาแทงที่คอทางด้านขวามือของเรานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นคมๆทะแยงขึ้นมาผ่านริ้วจีวรมาชนคางพระอาจารย์ทิมนะครับผม นี่ครับบริเวณนี้นะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับผม ดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับตัวอักษรคมชัด เส้นเสี้ยนเส้นรัศมีนะครับผมบริเวณขอบๆเห็นไหมครับ เกิดจากแรงกระแทกปั๊มนะครับผม นี่ครับคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัด ใต้ร่มเย็นนะครับผม ขอบตัดก็จะเป็นการตัดและหักหรือว่าตัดและฉีกนะครับผม นี่ครับตัดลงมาครึ่งหนึ่ง หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีกออกหักออกนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับผม ถ้าเราจำได้ดีก็คือจะเป็นประสบการณ์ฮอตกนะครับ เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นทองแดงรมดำนะครับผม เหรียญหลวงปู่ทวด ใต้ร่มเย็นนะครับบล็อกวงเดือนหน้า นี่ครับวงเดือนหน้านะครับ หลังยันจุดครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้บล็อกอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ